บอยพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ครับก็ หนึ่งแต้มเนี่ยก็เสียดายครับเพราะเราตั้งเป้าไว้ว่าเรามานี่เราก็อยากได้สามแต้มครับก็เริ่มเกมได้ดีด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็มาเสียประตูจากช็อตแรกที่เขายิงตรงเอ่อ on target เลยอะไรเงี้ยซึ่งทำให้นักฟุตบอลดูเหมือนจะเสียสมาธิไปครับเร่งเกมเกินไป ก็ครึ่งหลังกลับมาก็บอกว่าพยายาม บีบพื้นที่ให้เร็วขึ้นพยายาม pressing ให้ดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนก็ทำได้ดีครับกลับมานำสองประตูแล้วก็มีจังหวะครอบครองบอลได้เยอะแล้วก็มาเสียประตูครับจากจังหวะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งก็โดยรวมก็เป็นเกมที่สนุกครับแล้วก็ก็เสียดายนิดๆครับผม
เอ่อพูดถึงอิซานซันดีครับที่ยิงประตูต่อเนื่องจากเกมที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ประเดิมประตูแรกใน
ครับ
Thaileague ได้สำเร็จครับ
ก็เอ่ออีฟานเอ่ออิกซานเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เกมที่แล้วว่าเขาเป็นคนที่เอ่อเข้าใจแท็กติกง่ายแล้วก็เล่นเอ่อเพื่อทีมด้วยอะไรเงี้ยทั้งเกมรุกเกมรับนะครับก็มีความสดด้วยแหละนะครับแล้วก็อายุยังน้อยอยู่ก็คิดว่าเขาก็มีประโยชน์กับทีมค่อนข้างมากครับผม
ยังมองถึง ตำแหน่งแชมป์อยู่ไหมครับ หลังจากไม่ชนะใครในลีกมาห้าเกมติด
ก็แน่นอนแหละครับเพราะเราเอาจริงๆคือเรามีปัญหาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าถ้าตอนนี้ ตัวผู้เล่นหลักเราเริ่มกลับมาแล้วแล้วก็ได้มีเกมแบบสม่ำเสมอเนี่ย ฟอร์มการเล่นดีๆที่เราเคยมีเนี่ยมันต้องกลับมาแน่ๆครับผมมั่นใจอย่างนั้นครับแล้วก็ ตอนนี้ยังมีตัว key man อื่นๆอีกอย่างมุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอให้เขา พักฟื้นร่างกายแล้วก็กลับมาอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับผม
สุดท้ายคือคู่หน้าเป็นอิกซานกับดิโอโก้จะดีกว่าหรือว่าไงบ้างครับมุมมองครับ
ก็มันคนละสไตล์ครับแน่นอนเราต้องการมุ้ยแหละมันในการเก็บบอลข้างหน้าเพราะว่าพอเห็นว่าพอเราไม่มีมุ้ยเนี่ยฟุตบอลมันไปถึงแล้วมันจะไปอย่างรวดเร็วเลยแต่ว่า บางทีเราก็ต้องการความชัวร์ความต่อเนื่องจากกลางไปข้างหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าจากหลังไปกลางไปหน้าพอมีมุ้ยมันก็จะมีคนโฮบอล support เพื่อนได้มิดฟิลด์สามารถเติมได้แต่ถ้าเราเล่นโดยแบบไม่มีตัวพักบอลเลยฟุตบอลมันก็จะเร็วตลอดคือขาดความแน่นอนเราก็อยากได้อย่างมุ้ยเก็บบอลได้มีคนคอยเติมอย่างเราได้ยิมมาก็มีคนที่เล่นบอลกับพื้นดีอยู่แล้วร่วมเล่นกับตังอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ เราก็ต้องการเวลาที่ให้สมมุติ มุ้ยกลับมาเราก็ต้องมี choice ที่เราจะเลือกว่าจะปรับวิธีการเล่นยังไงให้ อิกซานหรือว่าดิโอโก้หรือมุ้ยทั้งคนอาจจะลงพร้อมกันได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูปรับเทคนิคว่าอะไรที่มันจะลงตัวเพราะ อย่างในเกมบางทีเราก็เริ่มต้นด้วยหลังสามในระหว่างเกมเราก็มีปรับเป็น back four บ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็พยายามทำให้มัน smooth ที่สุดครับแล้วก็ ก็เป็นห่วงเรื่องเดียวเรื่องอาการบาดเจ็บที่ที่เรามีหลายๆคนเงี้ยก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยกลับมาสู่ first team เร็วๆแค่นั้นครับ